สวัสดีครับลูกเดชสเกตข่าววันหยุดอักเออนะครับ12พฤษภาคมวันขึ้นมงคลแต่ไกลและไกลสักก่อนก็ชูดูแบบเอ็นเจนนะครับ
แล้วเดี๋ยวกลับมาชมเต็มๆ รวมเด็ดคนดังสนับสนุนโดย
ไก่ย่างห้าดาว
ไก่ย่าง5 ดาว เหมือนเดิมครับรวมเด็ดคน
อยากก็ดูเด็กสเกตข่าวจะฟังกันนะครับ
ไปเยี่ยมเยียนชาวบ้านอรัญยิก
คุณจะรู้แต่นะครับที่สาม
อำเภอนครหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับหลังจากที่น้ำเริ่มลดตัวเองนั้นเป็นชาวนามาก่อนนี่รู้ครับว่าต้องหว่านยังไงต้องปักดำอย่างไรครับ
คือที่เดิมนะครับ จากที่ก็ขอก็เสีย นะครับ เข้ามาไหนกระทงอยากเข้าชมทัศนะก็สักครู่นี้สกิจใจครับ ถ้าชมสีหน้าสีใจดูนิกสกิจใจได้เลยครับ
ใจ
แต่โฆษณาก็ชมดูนิกสกิจใจครับ
เจ้าของไซบีเรียนฮัสกี้ตัวเมื่อสักครู่นี้
อืม
รวมเด็ดสเก็ตข่าว รวมมิสกิจใจสนับสนุนโดย
ดูนิกสกิจใจครับโดย นิโค
นิโพกลับเข้าห้องรวมเด็ดสเก็ต
อยากก็ดูเด็กสกิจข่าวลองกระทงฟังกันได้เลยครับ
เล่นท่ายากว่าย่อครับย่อฝรั่งเอาแล้วครับให้เลิกลำบากแล้วตอนนี้ ติดซะแล้วครับ
ลงข้อมูลก่อนลูกเด็กสเกตข่าววันดุกันเลอร์นะครับ12พฤษภาคมมันพึ่งคนเจอก็ไหนดุ้งเด็กสเกตข่าวนะคะ มกราคมวันท่าวสารนะครับเจอก็ในรุ่งเดชสเกตข่าวครับ10 กรกฎาคมวันอีสาขากับตูชาว่าเจอวันนี้สองคนที่ทีมงานนี้สวัสดีครับสวัสดีครับ
ทั้งหมดนี้คือรวม รวมเด็ดสเก็ตข่าว